คลิปนี้มีวิธีเลี้ยงลูกยังไงให้แตกต่าง คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเรายังเลี้ยงลูกแบบเดิมๆอยู่ ลูกของเราโตไปจะอยู่รอดยาก ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่คะ สังเกตไหมคะว่าเด็กในยุคนี้เนี่ยเขาเก่งขึ้น เขามีความสามารถมากขึ้น เขามีความเชี่ยวชาญในหลาย ๆ เรื่องได้ดีกว่าผู้ใหญ่ ดังนั้นนะคะ การเลี้ยงดูหรือว่าการสอนลูกบางเรื่องเนี่ยนะคะ จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย โดยเฉพาะเด็กที่เกิดในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ จำได้ไหมคะว่าเคยมีประโยคคำพูดที่ว่าผู้ใหญ่สอนอะไรพูดอะไรต้องเชื่อฟัง ผู้ใหญ่พูดอะไรถูกหมดทุกเรื่อง หรือว่าอย่าทำตัวโดดเด่นมาก เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ชอบ เดี๋ยวคนอื่นจะอิจฉา คำพูดเหล่านี้คำสอนเหล่านี้อาจจะไม่ใช่คำสอนที่สอนเด็กในยุคนี้ค่ะ ครั้งนี้นะคะ Kids Family มีเรื่องดีๆมาแบ่งปันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานั้นเลี้ยงลูกไม่แตกต่าง ลูกของเราโตไปจะอยู่รอดยากค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการที่อยากให้เด็กนั้นมีความแตกต่าง มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาสามารถที่จะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้ หรือว่ามีอิสระเสรีไปไหนมาไหนคิดอะไร โดยที่ไม่สนใจใครก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้จะต้องอยู่ภายใต้พื้นฐานของความถูกต้องและเหมาะสมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ วิธีการเลี้ยงดูหรือว่าคำสอนในยุคอดีตของบ้านเราเนี่ยนะคะ จะเอ่อให้ฟังผู้ใหญ่แล้วก็บอกว่าทำตามไปเถอะทำตามผู้ใหญ่แล้วดี แต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยไม่ได้อธิบายเหตุผลหรือว่าความจริงให้กับเด็กเข้าใจ ว่าที่เราต้องการให้เขาทำแบบนั้นนะเพราะอะไร อันนี้แหละค่ะที่มันไปฝังหัวเด็กทำให้เด็กเขาเนี่ยเติบโตไปอ่อนแอในบางเรื่องค่ะอย่างเช่นนะคะ เขาจะเติบโตไปกลายเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เป็นคนเก็บกด เถียงอยู่ในใจ เป็นเด็กที่ดื้อเงียบ รวมทั้งนะคะ ยังไปปิดกั้นพัฒนาการและโอกาสในหลาย ๆ เรื่องของเด็กด้วยค่ะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่มันเป็นผลเสียกับลูกของเราที่จะเติบโตไปในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ และเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงดูวิธีคำสอนของเราให้เข้ากับยุคสมัยของเด็กที่เปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ สองเรื่องที่เราควรจะต้องให้ลูกของเรามีติดตัว นั่นก็คือ หนึ่ง ความเป็นตัวของตัวเอง ข้อที่สอง ความแตกต่างค่ะ ซึ่งถ้าลูกของเรามีสองเรื่องนี้นะคะ จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาเปล่งประกายในตัว เขามีพลังแรงบวกที่ทำให้เขานั้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าข้อดีที่ลูกของเรามีความเป็นตัวของตัวเอง และก็ความแตกต่างนั้นมีอะไรบ้างค่ะ ข้อดีของการเป็นตัวของตัวเองและมีความแตกต่าง มีความมั่นใจ มีพลัง มีความโดดเด่น มีความสุข ค้นหาตัวเองได้ก่อนใคร รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเอง ทำให้พัฒนาตัวเองได้เร็ว มีความหนักแน่นไม่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์ สนุกในการพัฒนาตัวเอง กล้าแสดงออก กล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆคุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนจะไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกดไลค์และก็แชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะทาง YouTube เนี่ยเขาได้เลิกโหมดแจ้งเตือนช่องเด็ก ช่องครอบครัวอย่าง Kids Family ทำให้คุณพ่อคุณแม่จะไม่ทราบว่า Kids Family เนี่ยได้ลงคลิปใหม่ๆให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นได้ทราบกัน นั่นก็คือทางชุมชนของ Kids Family ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เข้าไปพูดคุยกันเยอะๆนะคะ เอาละค่ะ เราไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเรารู้ความสำคัญอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ช่วยกันฝึกลูกเยอะๆนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกเนี่ยเขาได้กล้าแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะแสดงเรื่องจินตนาการของเขานะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เอ่อ ในยุคนี้นะคะ คนถ่ายภาพกันเก่งมาก แล้วก็สวยๆกันเยอะมากเลย แต่ถ้าเราถ่ายภาพสวยแต่ไม่มีความแตกต่างโดดเด่นเนี่ยนะคะ เราจะไม่ได้เป็นที่ถูกเลือกหรือว่าเป็นจุดสนใจ ถ้าเกิดว่าคนไหนมีเทคนิคที่โดดเด่นแล้วแตกต่างเนี่ยค่ะ ก็จะสร้างจุดสนใจให้กับคนทั่วไปค่ะ อันนี้แหละค่ะ ความแตกต่างและความโดดเด่นจึงมีความสำคัญมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ย้ำอีกทีนะคะ การที่เราจะสอนให้ลูกของเรามีความเป็นตัวของตัวเอง มีความแตกต่างนี่ไม่ได้หมายความว่า ลูกของเราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรโดยที่แบบว่ามีอิสระเสรีไม่ต้องสนใจใคร ไม่ต้องฟังใครอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาจะมีความกล้าที่แบบออกไปเชิงก้าวร้าว อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะคะ มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานในความถูกต้องและเหมาะสมค่ะ อ่ะห่อสิคะ โอเค โอ้โห ห่อแบบใหม่เหรอคะ
ใช่
โอ้โห ห่อแบบใหม่ อือหือ อือหือ ไหนโชว์สิ โอ้โห เรียบร้อยเลยอ่ะ อือหือ โอเค
เหมือนอัน
เด็กๆจำเป็นจะต้องฝึกฝนและก็เรียนรู้ทักษะในการที่จะเป็นคนดี เป็นคนเก่ง แล้วก็อยู่รอดในสังคม และประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตนะคะ พ่อแม่อย่างเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจเรียนรู้ ปรับตัว ปรับวิธีการสอนเพื่อที่จะสอนลูกให้โตไปในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้ค่ะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ อยากให้ช่วยกันกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ ทางช่องของเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูก เรื่องยอดนิยมที่คุณพ่อคุณแม่อยากรู้มากที่สุด เรื่องการเสริมสร้างจินตนาการ เรื่องการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูกรักนะคะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา Baby shark ดุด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  baby shark ดุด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  baby shark ดุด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  baby shark.